ไหลผาย ขึ้นสูงสูง ลงกระซาตกใจได้หลาย
ทีมงาน
ไปทีมงานวัง
สันติสุขครับ
จงโชค
เป็นแบบไหนไปเบิ่งกัน
สองหนึ่ง
ไป
ไป
ที่นี่แหละ วังสันติสุข อ่ะแลนโตเขาเมียกแล้ว
ครับเดินทางดีครับ สปีดต้นดี ครับรุ่นปลายทาง